ถ้าคิดเป็นความเปรียบผมคิดว่าจะง่าย นะครับบังเอิญช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ไปกินข้าวเย็น มีพรรคพวกชวนให้ไปคุย เรื่องการเลือกตั้งให้ฟังในที่กินข้าวเย็นที่หนึ่งนะครับ ผมก็คิดว่าวิธีเข้าใจง่ายคือ ถ้าคิดถึงห้องกินข้าวเย็นใหญ่ๆมันเป็นฮอลล์เนี่ย คล้ายๆกับมันเป็นเวทีเลือกเป็นเวทีการเมืองไทยเนี่ย ได้มีการกัน คนที่มาร่วมกินอาหารเนี่ยออกไปนอกห้องทั้งหมด ปิดประตูล็อกห้อง แล้วเสร็จแล้วเหลืออยู่แต่ในห้องเนี่ยก็แค่คณะรปภ.กับเถ้าแก่เดิมอะ <laughs> แล้วคณะรปภ.กับเถ้าแก่เดิมเนี่ย ก็ยกร่างเมนูใหม่ นะฮะแล้วก็จัดแบ่งเขตโต๊ะเขตอาหารกันใหม่อะนะครับไอ้ ตามใจเขานะครับเพราะว่าในการยกร่างเมนูใหม่ในการจัดแบ่งเขตโต๊ะจัดประเภทอาหารใหม่เนี่ย คนกินทั้งหลายอยู่ข้างนอกหมดเลยนะฮะ ประตูนั้นถูกปิดคนทั้งหลายถูกกันอยู่นอกห้องประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงนะครับ หรือจะ 4-5 ปีก็ได้นะฮะก็คือหิวแย่แล้วล่ะ จากนั้นก็เปิดประตูห้องเชิญพวกเขากลับเข้ามา สิ่งที่เขาพบก็คือว่า อาหารจานเด็ดที่สุด อาหารจานอร่อยที่สุด อาหารจานที่แพงที่สุดถูกกันออกไปพ้นมือเขา มันไม่ใช่อยู่ในเขตโต๊ะที่เขาจะเอื้อมถึงได้ นะครับ แต่ว่ากลับเป็นอาหารพิเศษที่สงวนไว้สำหรับคณะรปภ.กับเถ้าแก่เดิมเท่านั้น แล้วคนเหล่านี้เนี่ยเดินเข้าห้องอาหารเย็นมาในฐานะเป็นตัวแทนที่ถูกเลือกตั้งจากแขกทั้งหมด คำถามคือว่า พวกเขาจะทำยังไง พวกเขาจะทำอะไร ผมคิดว่า สภาพการเลือกตั้งครั้งนี้เหมือนห้องอาหารห้องนั้นนะฮะ เขาก็ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือหลักในการขีดเส้นอำนาจใหม่แบ่งเขตอำนาจใหม่ แล้วลากเส้นอำนาจให้เข้ามาอยู่ในมือเขามากที่สุดอะนะฮะขยายเขตพื้นที่อำนาจที่เขาคุมได้ออกไปมากที่สุดอะนะโดยผ่านกฎหมายหลายร้อยฉบับที่ออกมาในช่วง 4-5 ปีของรัฐประหารนี้โดยผ่านรัฐธรรมนูญที่ยกร่างกันออกมาล่าสุดนี้ ซึ่งทำไปโดยไม่มีอำนาจนำและทำไปโดยที่กลุ่มคนอื่น ไม่ได้มีส่วนร่วมที่แท้จริง ไม่ได้มีปากเสียงมากด้วยซ้ำไป เพราะอำนาจรัฐประหารค้ำอยู่ นะครับมันยังเป็นการร่าง จัดแบ่งพื้นที่อำนาจโดยผ่านกฎหมาย ที่คนส่วนใหญ่ไม่มีส่วนร่วม นะครับแล้วเสร็จแล้วก็คือก็กลับไปที่นิทานเรื่องที่ผมเล่าตอนแรกคือเปิดประตูเดินกลับเข้ามาในห้องอาหารหลัง 4-5 ปีนั้น เมนูเสร็จหมดเลย <laughs> อะไรสั่งได้อะไรสั่งไม่ได้ นะฮะแบ่งเขตโต๊ะอาหารเรียบร้อยแล้วอะไรที่คุณกินได้อะไรที่คุณไม่ได้ นะครับแล้วก็อ่ะ แบ่งเค้กกันใหม่ โดยที่สองฝ่าย คือพื้นเท เบสิคลี่ผมคิดว่าคนสองกลุ่มอะ ที่หลังรัฐประหารแล้วได้มีส่วนในการเข้าร่วมกันแบ่งเค้กอันนี้นะก็คือกลุ่ม คณะ รัฐประหารนะซึ่งเป็นตัวแทนกองทัพ แล้วก็กลุ่มที่ผมอยากเรียกรวมๆว่าชนชั้นนำแต่เดิม นะครับ ก็คือกลุ่มผู้มีอำนาจทางเศรษฐกิจทางการเมืองแต่เดิมสองกลุ่มนี้แหละที่ผมคิดว่าเขาเป็นคนร่างเมนูใหม่ จัดแบ่งเขตโต๊ะอาหารกันใหม่ นะครับจัดแบ่งเขตพื้นที่อำนาจใหม่กวาดต้อนเอาอำนาจมาไว้ในมือตัวมากที่สุดแล้วก็เชิญคนอื่นกลับเข้ามา ผ่านการเลือกตั้ง การเลือกตั้งมันมีความหมายตรงนี้ครับ มันมีความหมายตรงว่าคุณถูกเชิญกลับเข้าไปในห้อง อาหารใหญ่ห้องดินเนอร์ใหญ่ที่เขาแบ่งกันเรียบร้อยเขาเซตเมนูกันเสร็จหมดแล้ว แล้วเขาบอกว่า take it or leave it นะกินแบบที่อ้วนจัดที่เนี่ยหรือไม่เลือกก็เดินออกไปซะ นะ ซึ่งเขาก็รู้ว่ามีความเสี่ยงอยู่ดังนั้นก็คือเขาก็อยากจะอยู่กับการจัดระเบียบแบบนี้ซึ่งพวกเขาได้เปรียบเขากวาดต้อนเอาพื้นที่อำนาจมามากเขาเซตเมนูไว้แล้วให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ สัก20 ปี สิ่งที่เราเห็นชัดคือ ระเบียบอำนาจที่เซตกันใหม่นี้โดยกลุ่มคนสองกลุ่มนี้โดยใช้อำนาจบังคับโดยใช้อำนาจกฎหมายเนี่ย มันไม่ work อ่ะ มันไม่ work เพราะว่า ก่อนอื่นคือมันไม่ work ทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะกับคนส่วนใหญ่ของสังคมนะที่เราเรียกว่ารากหญ้าหรือแม้แต่คนชั้นกลางเนี่ยก็เห็นชัดว่าคุณแบ่งแบบนี้พวกเขาไม่ได้ อาจจะมีคนบางกลุ่มที่ได้แต่เป็นคนส่วนน้อยแล้วเขาก็มีฐานะที่มั่นคงมั่งคั่งอยู่แล้วนะครับมันไม่ work สำหรับคนส่วนใหญ่ของสังคม และที่แย่ไปกว่านั้นคือว่ามันขัดฝืนกับผลประโยชน์ ขัดฝืนกับความรู้สึกว่าเขาไม่ได้มีส่วนร่วมของคนหลายกลุ่มในสังคมมากเกินไป นะเพราะทุกการขยายพื้นที่อำนาจคือการบอกว่าทรัพยากรอันนี้ต่อไปนี้ฉันคุม นะอย่างเช่นกองทุนทั้งหลายที่อยู่ตามกระทรวงต่างๆที่ได้เงินมาจากสปสช.หรือต่างๆบ้างตอนนี้เนี่ย ล่าสุดก็คือมีการเปลี่ยนระเบียบกระทรวงการคลังโอนอำนาจคุมอันนี้จากที่แต่เดิมประธานมักจะเป็นรัฐมนตรีจากการเลือกตั้งต่อไปนี้ปลัดคุม ปลัดเป็นประธานอันนี้เห็นชัดว่ามีการโยกอำนาจการคุม จานอาหารการคุมเค้กการคุมทรัพยากรส่วนกลางไปอยู่ในมือของคนกลุ่มที่เป็นข้าราชการประจำคนกลุ่มที่เป็นรปภ.เป็นกลุ่มชนชั้นนำเดิม คนอื่นจะเอื้อมเข้าถึงยากขึ้น คนที่มาจากการเลือกตั้งจะเอื้อมเข้าถึงยากขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่มาจากการเลือกตั้งคือใครฮะคือแขกที่มาทีหลังเป็นตัวแทนของแขกทั้งหมดที่เขาโหวตที่เข้ามา เขายังมีผลประโยชน์ของตัวเขาเองนะครับในฐานะคือเขาก็เป็นอีลีทอะนะเขาก็ไม่ใช่คนธรรมดาเขาจะเป็นผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งเขาย่อมมีผลประโยชน์ในส่วนที่แบบเขาก็อยากได้อำนาจจะได้ผลประโยชน์เขา แต่นอกเหนือจากนั้นคือเขาเป็นตัวแทนของแขกทั้งหมดตัวแทนของประชาชนทั้งหมดด้วยซึ่งประชาชนก็คงจะมีสิ่งที่ประชาชนอยากได้ในแง่ผลประโยชน์ในแง่ทรัพยากรในแง่อำนาจงั้นอันนี้คือสองอย่างที่เขาถือตัวเข้ามา เดินกลับเข้ามายังโรงอาหารเดินกลับเข้ามายังโต๊ะอาหาร และเขาย่อมกดดัน ให้เจรจาเปลี่ยนเมนูกันใหม่ ให้จัดโต๊ะอาหารกันใหม่ ขณะที่ คณะรปภ.กับเฒ่าแก่เดิมคงไม่อยากให้เปลี่ยนคงไม่อยากให้จัดเมนูใหม่ งั้น ถ้ามองแง่ดี ถ้ามองในแง่ดีเนี่ย ผมคิดว่าจะเป็น นิมิตหมายเป็นลางที่ดีสำหรับสังคมไทยถ้ามองการเลือกตั้งว่าเป็นการเปิดฉากเปิดม่านเจรจาแบ่งเค้กกันใหม่ เพราะแบบที่คุณจัดเอาไว้และแบ่งกันไว้ในรอบ 4-5 ปีที่ผ่านมาโดยคนอื่นไม่มีส่วนร่วมด้วยอำนาจบังคับอำนาจปืนอำนาจกฎหมายของคุณเนี่ย มันไม่ work มันไม่สนองความต้องการความใฝ่ฝันของคนส่วนใหญ่ในสังคม งั้นถือการกลับเข้ามาของพวกเขาเนี่ยโดยผ่านการเลือกตั้ง เป็นการเปิดฉากเปิดม่านเจรจากันใหม่ หาระเบียบการเมืองระเบียบอำนาจที่ลงตัวมีการแบ่งสรรปันส่วนที่เป็นที่ยอมรับยิ่งขึ้น พูดง่ายๆว่า เลือกตั้งแล้วปฏิรูป นะไอ้ที่เถียงกันจะเป็นจะตายก่อนหน้านี้เนาะปฏิรูปแล้วก็เลือกตั้งเนี่ย สิ่งที่จะต้องเกิดขึ้น ควรจะเกิดขึ้นคือเลือกตั้งเปิดประตูเชิญคนกลับเข้ามาใหม่เจอเขาแบ่งไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเจรจากันใหม่เลือกตั้งแล้วปฏิรูปนะเพราะแบบเดิมผมคิดไม่ work มีข้อมูลมากมายว่าไม่ work คนที่เขาอยู่เดิมเขาคงไม่อยากให้อะครับอันนี้ก็เป็นธรรมชาติของคนนะครับ เขาวางเมนูไว้แล้วเขาเซ็ตโต๊ะไว้แล้วคงไม่อยากจะยอมง่ายๆ นะครับ ถ้าไม่ยอมง่ายๆเนี่ยผมก็เกรงว่าสังคมจะมีแรงกดดันยิ่งขึ้น นะก็คือใช่ไหมฮะคุณอินไว้คนกลับเข้ามาในห้องโถงเนี่ยก็ย่อมอยากจะได้ สัดส่วน ทรัพยากรส่วนรวมอำนาจที่เขาคิดว่าเป็นธรรมกับเขา ความตึงเครียดก็จะมากขึ้น ถ้าเขาเป็นนักปฏิรูปที่ฉลาดนะผมว่า คือถ้าอ g e n d a มีคือเลือกตั้งแล้วปฏิรูปถ้าเขาเป็นนักปฏิรูปที่ฉลาดเนี่ย ซึ่งผมก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่า ตอบยากว่าที่ผ่านมาเนี่ยท่านฉลาดหรือไม่ แต่ว่าถ้าท่านเป็นนักปฏิรูปที่ฉลาดเนี่ย นักปฏิรูปที่ฉลาดจะให้มากกว่าที่ประชาชนอยากได้แต่ไม่เกินกว่าที่ตนอยากเสีย ท่านไม่ให้เท่าที่ประชาชนอยากได้ให้น้อยกว่าที่ประชาชนอยากได้ นะ บางทีท่านอาจจะต้องเสียมากกว่าที่ท่านอยากจะเสีย นะเพราะผมเกรงว่า ภาวะตึงเครียดของการผลักดันให้เกิดจะมีแรงกดดันให้เกิดการปฏิรูปหลังเลือกตั้งเนี่ย แล้วไม่มีการตอบสนอง ไม่มีการจัดโต๊ะแบ่งเค้กกันใหม่ที่ชัดเจนจริง จะนำไปสู่ rising disappointment rising disillusionment ความผิดหวังจะมากขึ้น ความ ภาษาไทยคงจะเรียกว่าตาสว่าง ต่อระเบียบการเมืองที่เซตไว้ว่าอ้าว มันปรับแก้ไม่ได้นี่ มันสนองความต้องการของเราที่ผ่านการเลือกตั้งมาแล้วส่งตัวแทนเราไปแล้วมันสนองไม่ได้นี่แรงกดดันตึงเครียดจะมากขึ้น แล้วผมคิดว่าในบรรยากาศที่มี rising disappointment มี rising disillusionment อันนี้น่ากลัวที่สุด คือผมก็เลยแบบ คือก็ไม่เชิงถึงนะว่าไม่สนใจนะครับผมก็รู้สึกว่า ถ้าได้นายกท่านใหม่ที่พูดไพเราะแล้วก็ รับฟังคนอื่นมากกว่านี้ผมก็จะมีความสุขอะแต่ไม่ว่าจะเป็นนายกที่พูดไพเราะหรือไม่ไพเราะจะเป็นนายกที่รับฟังคนอื่นมากหรือน้อยเนี่ยนี่คือโจทย์ที่ท่านต้องเจอ ผมคิดว่านี่คือโจทย์ที่ท่านต้องเจอมันถูกเซตจากสิ่งที่ท่านทำมาจากระเบียบการเมืองที่เกิดขึ้นในระยะที่ผ่านมาท่านหนีโจทย์พวกนี้ไม่พ้น และต้องคิดผมคิดว่าควรจะคิดกันแต่เนิ่นๆว่าเมื่อโจทย์พวกนี้ปรากฏตัวขึ้นมาหลังการเลือกตั้งแล้วจะจัดการมันยังไง